ครูครับครูเป็นแม่คนที่สองของนักเรียนใช่ไหมครับใช่จ้ะเขาก็เปรียบเทียบไว้แบบนั้นแหละลูกแม่ครับผมขอเงอินงหน่อยนะครับแม่ครับผมขอตัวท์หน่อยน,นะครับแม่ครับผอเซรั่มหน่อยครับนี่มันต้นกันชัดๆครูว่าหวไหมน,น,นี่ใครครูมิ้นนะระดับเซียนหวย เมื่อก่อนมันเป็นรถเก๋งอเอา้าเสียยององไม่เจอกันนานเลยทางบ้านเป็นไงบ้างลูกทางบ้านร่างดครับไปทางรแล้วไม่นอยางนั้นหมายถึงําไรกินนะ่ะเย็นนี้ว่าจะต้มอถอ่งกินอยู่ครับ